สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านแฝดห้วยใหญ่นะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่าน บ้านเสร็จแล้วนะคะ เหลือหลังสุดท้ายเลยค่ะ สวยๆนะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านแฝดขนาด สามสิบ ตารางวาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ อยู่บ้านเลขที่ ห้าร้อยห้าสิบห้าทับหกสิบห้า นะคะ อยู่ห้วยใหญ่อยู่ใกล้ตลาดจีนซากแง้วไม่ไกลจากสุขุมวิทนะคะ อยู่ใกล้เซเว่นค่ะ แปดร้อย เมตรเท่านั้น และใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยค่ะ หน้าหมู่บ้านมีรปภ.คอยรักษาความปลอดภัยนะคะ อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะทุกท่าน ดูภายในกันก่อนค่ะ สวยงามพร้อมอยู่นะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ดำเนินการเรื่องยื่นกู้เอกสารให้ฟรีค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ และนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ก่อนเข้าไปรับชมพื้นที่นะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ